สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้โห คิงเหรียญ การเงินดีมากนะคะ ใครที่รอการเงินอยู่บ้างช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนเรียกว่าก้อนโตเลยนะคะ หรือว่าการงานวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ การค้าการขายนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ช่วงนี้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะห้าถ้วยกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนนะคะ The Empress นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ ช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ ด้านของการงานนะคะ ประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ ประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะมีคุณผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ อัศวินเหรียญใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่ม มีดวงลงทุน บางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือบางคนก็มีโอกาสเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางนะคะ เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ เลขจากยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ ใครที่ได้รถใหม่ก็เอาเลขจากทะเบียนรถนะคะมาซื้อ หรือว่าใครที่ไม่มีรถเป็นของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องดูรถป้ายแดง คันแรกที่เรามองเห็นนะคะ เสี่ยงโชคได้นะคะ ด้านการเงินนะคะ เรียกว่า ดีมากนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ บางคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ เขาเรียกว่ามาจากแดนไกลได้นะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขจาก ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ห้าสามศูนย์ นะคะ ศูนย์ห้าสามศูนย์ นะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์โอ้โหหนึ่งเหรียญดวงเฮงคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทิ้งไว้นะคะเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะมีโอกาสได้บางคนนะคะมีโอกาสได้รับเงินโบนัสนะคะได้รับเงินปันผลได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ นะมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะวันนี้การค้าการขายนะคะจะขายดิบขายดีนะคะนะบางคนมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยเหมือนกันหรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะการเงินดีมากนะคะสิบเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะห้าดาบนะคะห้าดาบเขาเรียกว่ารายจ่ายก็อาจจะมีบ้างนะคะนะก็บางคนก็ซ่อมแซมโน่นพังนี่พังปรับปรุงนะคะได้ด้วยนะคะ The Magician นะคะไหวพริบดีนะคะบางคนมีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆด้วยนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานใหม่อยากต่อยอดธุรกิจหรือเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ งานทางด้านประเภท นักวิชาการช่วงนี้โดดเด่นนะคะนะนักพูดนักวิชาการนัก present นะคะ sixth sense แม่นยำแก้ไขปัญหาด้านของการงานคนวันจันทร์ทำได้ดีนะคะนะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทำได้เลยนะคะเขาเรียกว่างานออนไลน์โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะนะการค้าการขายการเงินไม่ขาดนะคะการเงินเขาเรียกว่ามีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนก็เรียกว่าเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันหรือเรียกว่าพูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของขวากนะคะบางคนอาจจะได้ทองของมีค่าจากคนรักได้ด้วยนะคะหรือนะคะอาจจะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขจาก โทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ อัศวิน ดาบ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะนะห้าถ้วยเขาเรียกว่ากังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเก้าดาบนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครบางคน มีโอกาสร่วมงานอวมงคลได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะใครที่อยู่ช่วง ชายแดนนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะได้รับผลกระทบได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าความเครียดความวิตกความกังวลได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แต่ดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะเขาเรียกว่า จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ นะบางคน ใครที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะ จากบรรพบุรุษก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แต่การเงินยังไงมันรายจ่ายมันก็เยอะนะคะ บางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนป่วยนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือโน่นพังนี่พังซ่อมแซมโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้คนวันอังคารบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดหรือเปล่านะคะ สุขภาพตรวจเช็คสุขภาพนะคะ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบาย อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ด้วยอิทธิพลของ Wheel of Fortune เขาเรียกว่าจะเป็นไปตามกงล้อนะคะนะบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้หญิงก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่เป็นเวล่ำเวลานะคะนะหรือเดี๋ยวหรือเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์ก็ได้นะคะ แป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะนะโรค ก็เรียกว่า เกี่ยวข้องกับระบบท้องนะคะลำไส้บางคนท้องเสียท้องผูกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หาเวลาตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครอง บางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ หวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะนะก็หาเวลานะคะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะ มีเวลาให้กันทำให้บางคนคิดมากคิดเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินเสียมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ หรือว่าเลขโฉนดที่ดินจะให้โชคนะคะ เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ หรือบางคนนะคะ อายุของคนเสียชีวิตก็ได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่หมายเลขศูนย์ห้า เก้าศูนย์นะคะศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ แปดถ้วย ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึก หรือบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนยามค่ำคืนนะคะ ระวังพวกความดัน พวกไมเกรนนะคะ อาการมึนๆนะคะ นะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สิบถ้วยนะคะ บางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ มีดวงลงทุนนะช่วงนี้คนวันพุธนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการลงทุนอะไรใหม่ๆ บางคนก็เปลี่ยนรถใหม่ได้ซื้อรถใหม่หรือว่ารีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ มีอะไรก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเป็นหลักจะให้ช่วยจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ ช่วยเหลือได้นะคะ กับทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเขาเรียกว่ามาจากแดนไกล หรือบางคนนะคะ อาจจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจาก หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน พฤหัส Devil Devil ขึ้นเป็น center เลยนะคะ Devil เขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนก็ใครที่ว่างงานก็อยากได้งานนะคะนะ หรือว่าใครที่บางคนอาจจะมีงานอยู่แล้วนะคะ อยากจะขยับขยายงานก็ได้นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสขยับขยายงานนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบ ในเรื่องของการงานนะคะ ขยันนะคะเขาเรียกว่ากระตือรือร้นนะคะนะอัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ งานหนักงานเหนื่อยช่วงนี้คนวันพฤหัสไม่หวั่นไม่กลัวนะคะ ขอให้มีงานเถอะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าบางคนอาจจะทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้ รีบไปรีบกลับนะคะนะเร่งรีบนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Judgment นะคะ รอบคอบนะคะ กับทุกๆเรื่องช่วงนี้นะคะ บางคนปรงๆกับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครรองานนะคะนะก็มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันได้นะคะ หรืออาจจะได้งานที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ งานที่เราเล็งว่าเราจะได้เราอาจจะไม่ได้ แต่เราอาจจะไปได้อีกงานหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครมีคดีความช่วงนี้คดีความสิ้นสุดศาลยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายถ้าเราผิดเราโดนลงโทษนะคะอย่างแน่นอนนะคะเรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาเคลียร์นะคะเขาเรียกว่าดวงกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดเครียดเรื่องสิ่งใดนะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสบางคนมีโอกาส มีโอกาสหมดไปกับ เขาเรียกว่ากิเลสได้นะคะบางคนริ้งดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้นะคะอาการเหนื่อยๆจากการทำงานก็มีโอกาสไปริ้งไปดื่มนะคะนะอาการแห้งอาการมึนเมาบางคนหวยหุ้นการพนันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเขาเรียกว่าถูกอกถูกใจในทันทีหรือมีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวได้ในทันทีหรือบางคนก็เรียกว่าอยู่ด้วยกันเลยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะเสียงทิ้งไว้นะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสี่ไม้เท้า การงานนะคะวันนี้นะคะการงานของคนศุกร์เขาเรียกว่าขยันหรือว่ามีโอกาสเริ่มงานได้นะคะใครรองานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีดวงลงทุนนะคะคนวันศุกร์ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะณช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะณการค้าการขายนะคะธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนะคะก็ยังไปได้อยู่นะคะยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะเรียกว่าอย่า ยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะแวะเวียนเข้ามานะคะช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับวัดมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานสวดมนต์นั่งสมาธิคนวันศุกร์จิตใจดีงามนะคะบางคนชอบช่วยเหลือสังคมนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นนะคะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จช่วงนี้บางคนมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพระวังสายตานะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สายตาไม่ค่อยจะ หรือว่าบางคนใช้สายตาเยอะๆนะคะ ต้องดูแลนะคะ บางคนเกี่ยวกับผิวหนังได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ต่อไป คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ แฮงแมนนะคะ คนวันเสาร์วันนี้มีอาการเครียดเครียดนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ บางคนเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ อยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือเปล่า อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ หรือบางคนเครียดในเรื่องของการงานนะคะ แต่การเงินนะคะ ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ แปดเหรียญเขาเรียกว่ายิ่งขยันเราก็ยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเราได้นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ คนเสาร์นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ การติดต่องานการประสานงานนะคะ งานทางด้านประเภทเซลล์ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะ นะ การติดต่อการสื่อสารช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ ใครเครียดเรื่องการเงินอยู่บ้างนะคะ การเงินดีนะคะ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ เอาตัวรอดได้นะคะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดี มีโอกาสเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะคะ บางคนก็ต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะเขาเรียกว่าได้เงินมาก็ต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์หนี้หรือว่ารายจ่ายนะคะ ที่รออยู่นะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะ อาการปวดหลังนะคะ ระบบช่องท้องพวกแป้งเบาหวานน้ำตาลด้วยนะคะ บางคนโรคกรรมพันธุ์ปวดเข่าได้ด้วยนะคะ ความรักของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจพ่อไม้แม่ไม้นะคะ มาจากแดนไกลได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงกับคนพิการนะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสองแปดศูนย์เก้านะคะ สองแปดศูนย์เก้า นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ